ดราม่าเพจฟุตบอลดังขอบสนาม ชี้แจงหลังถูก GOAL Thailand ประจาน ก๊อปปี้คอนเทนต์ อาร์เซนอล สเปอร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังร้อนแรงเลยนะฮะ หลังจากที่เพจ GOAL Thailand เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดก่อนครับ เขาโพสต์ภาพนะครับ เป็นภาพโลโก้ของปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงกระสุนไปที่สเปอร์นะฮะ ก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะสเปอร์ไปได้เป็นหลังเกมน่ะพูดง่ายๆ โลโก้เนี้ย GOAL Thailand เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ เป็นคนทำเองนะ เป็นคน create ภาพเอง ออกแบบเอง วาง layout ลงแรงต่างเองนะ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งครับ ภาพนี้เนี่ยไปอยู่บนขอบสนาม เพจขอบสนามก็คือเพจฟุตบอลอีกเพจหนึ่งที่ชื่อดังเนี่ยแปลกตรงที่ไม่มีโลโก้ของ GOAL Thailand ถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็แปะโลโก้ของขอบสนามแทน ทีเนี้ยทาง GOAL Thailand เนี่ยเขาลงภาพในเชิงว่าแบบงงอ่ะ ได้เหรอ ได้ยังไง อะไรเงี้ย แคปชั่นเขาไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก่อนที่ขอบสนามต้องรีบชี้แจงนะฮะ โพสต์ทางหน้าเพจ ขอบสนามเนี่ยแถลงการนะครับ ขอโทษไปยัง GOAL Thailand ยืนยันว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ Copy Content นะครับ แต่ว่าเขาได้ภาพนี้เนี่ยมาจาก Twitter ที่ชื่อว่าโทฟุตบอล ซึ่งในโทฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีโลโก้ของ GOAL Thailand ครับ เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยเขาเขียนนะฮะ เกิดความเข้าใจผิดว่าสามารถนำมาใช้โดยเสรี คือก็นึกว่ามันเป็นแบบภาพที่ใครก็เอามาใช้ได้ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็บอกว่ารู้สึกผิดต่อ GOAL Thailand เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะทบทวนการทำงานของตนเองนะฮะ เกี่ยวกับการตรวจสอบที่มาคอนเทนต์ ซึ่งคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยโอเคกับแถลงการนี้เท่าไหร่ เพราะเขาก็ยืนยันว่าต่อให้คุณเนี่ยจะบอกว่าเอามาจากโทรฟุตบอล ซึ่งเข้าใจผิดว่ามันเป็นของโทรฟุตบอลเนี่ย คุณก็ไม่ได้ให้เครดิตไปที่โทรฟุตบอลเหมือนกัน คือพูดง่ายๆคือ จะบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นของ GOAL Thailand แต่เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง แต่ก็ไม่ให้เครดิตอีกเจ้าหนึ่ง อ่า มันก็เลยออกมาในรูปของการ พูดง่ายๆคือโดนด่าเละเลยฮะ แม้จะมีหลักฐานนะว่านี่ไปเอามาจากโทรฟุตบอลจริงๆนะ แต่ก็โดนด่าครับ เพราะว่าต่อให้ไปเอามาจากใครเนี่ย แต่ถ้าตัวเองไม่ได้เป็นคนผลิตหรือสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่สามารถจะไปใส่โลโก้ของตัวเองได้นะครับ โอ้งานนี้ก็ยับเลยครับ ยับ แบบ อือหือ อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะจบแค่นี้หรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะ